สุกแล้วครับ หลังจากใส่เกลือไปนะครับ ผมซื้อมาวันอาทิตย์นะครับ ใส่เกลือไปสุกแล้วนะครับ สุกไวมากครับ ลักษณะเนื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ว่าจะเป็นไงครับ เหมือนเซียนท้อบ้านเราไหมนะครับ ผ่าออกมาแล้วนะครับ นี่ยังไม่สุกครับ สุกดีนะครับ ยังแข็งๆนิดนึงนะครับ แต่ปาดได้อย่างง่ายดายครับ ครับ ชิมแล้วนะครับ รสชาติเซียนท้อครับ เหมือนเซียนท้อบ้านเรา แต่ว่าจะหวาน แต่หวานกว่าบ้านเราครับ น้อยหนึ่งหรือมากกว่านิดนึงนะครับ แต่นี่ยังไม่สุกมากนะครับ ชิมแล้วครับ จะหวานนิดนึงครับ เนื้อจะมีความละเอียดกว่าบ้านเราครับ ถ้าเทียบกับเซียนท้อบ้านเรานะครับ มีความละเอียดกว่าครับ อร่อยกว่าครับ อร่อยกว่า มาดูเม็ดกันบ้างนะครับ ลักษณะเม็ดจะเล็กกว่าของเราบ้านเรามากๆเลยครับ บ้านเราเม็ดใหญ่มากครับ เยอะ ใหญ่กว่าเนื้อ เยอะกว่าเนื้ออีกครับ เม็ดบ้านเรา ตัวนี้เม็ดเล็กนะครับ ซีกนี้มี 1 เม็ดนะครับ อีกซีกหนึ่งน่าจะมีอีกเม็ดเหมือนกันนะครับ เซียนท้อไต้หวันครับ เม็ดเล็กครับ เดี๋ยวอีกลูกผมจะกินรอให้มันสุกดีๆ ผมจะค่อยกินนะครับ ได้มาแล้วนะครับ เม็ดของเซียนท้อนะครับ เซียนท้อไต้หวันนะครับ ทั้งลูกครับ มีอยู่ 3 เม็ดนะครับ ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ เก็บได้เป็นปีนะครับ หลายปีด้วยนะครับ